สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับรายการเด็กซ่านะคะ
จะมารีวิวอะไรคะ
สกุชชี่ค่ะนี่
แต่ว่าจะรีวิวแค่กี่ชิ้นคะ
แบบนี้ค่ะ
3 ชิ้น
1 2 3 3ชิ้นค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเลือกมารีวิวนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนนะคะ
2 3
เราจะมารีวิวแค่ 4 ชิ้นนะคะ ก็เพิ่มขึ้นมาอีก 1 ชิ้น มีน้องคนนี้มารีวิวด้วย ก็เลยเพิ่มนะคะ โอเคค่ะ
เค้ก
เดี๋ยวเราจะให้น้องรีวิวก่อนคนแรกนะคะ คือจิจี้ค่ะ อันนี้
นี่ ดูนี่สิคะ
เป็นแฉกของลูซิโอนะคะ
ลุ งจมี
เป็นอะไรคะ
เป็นหมา
ไอศครีม
ไอศครีมใส่ถ้วยอะค่ะตรง
ให้เขาดูนี่เลย
นี้มีรูปด้วย
เดี๋ยวนะมันไม่โฟกัสโฟกัสแล้วค่ะ
นี่ค่ะ เอาค่ะ
นี่เป็นแบบนี้ เป็นแฉกของลูซิโอนะคะ แบบนี้
มันซีอ้ออยู่นั่นแหละ
เอ้า น้องคนนี้นะคะ
แล้วหมู
น้องคนนี้นะคะ จะเป็นอมยิ้มค่ะ ดูเขาทำแท็กยับ เอ้ย แพ็กเกจยับ บีบก่อน โอเคค่ะ อันนี้เป็นของกู๊ดไดกู๊ดนะคะ ต่อไป
อันนี้คิวปี้นะคะ มีหลายตัวเลย
อันนี้แท็กอ่านว่า Hello I am Cupid
ไม่
เป็นอะไรคะ
รูปหมูค่ะ เขาใส่รูป
มาสคอต
เสื้อหมูม้าขดนะคะ ม้าขดหน้าเหมือนหมู
มันจะแข็งๆอ่ะ
แข็งนิดนึงแต่น่ารักนะคะ
โอเคค่ะ
มี
ต่อไปตาน้องปอนปอนกันนะคะ ให้จี้รีวิวค่ะ เป็นแฉกของอะไรคะ
ลับบี้สวิตค่ะ
ปอนอย่าแกะนะ แล้วบีบค่ะ เอา ค่ะ
ขอกินได้ค่ะคิวเลยนะ